เป็นไปตามดั่งคำสาบานนะครับ เอาจริงๆนะ เออ แล้วตอนนี้เราก็เห็นแล้ว ว่าใคร ใครได้รับผลกระทบเรื่องนี้บ้าง เออ ตอน ตอนนี้ก็คือลุงก็เหลืออยู่ อยู่เรื่องเดียว เรื่องหลัก อ่า ใช่ไหม เหลืออยู่เรื่องหลัก ถ้าหลุดเรื่องหลักไปได้ แกก็ลอยลำได้ ถูกไหม มันจะออกมาในรูปแบบไหน เราไม่รู้หรอก อ่า เราไม่ก้าวก่ายเรื่องนี้ แต่ว่าอีกคนหนึ่งเนี่ย โดนเยอะมาก อีกคนกำลังจะโดนเยอะมาก บอกตรงว่าโดนเยอะมาก จริงๆ เออ เพราะอะไรอ่ะ เออ กรรมมันอยู่ที่การกระทำหรือเปล่า อ่า นั่นแหละ เอฟ ซี คิดกันดูเอาดีๆ คิดกันง่ายๆนะครับ อยู่ที่การกระทำของเขาหรือเปล่า มันถึงได้โดนกันขนาดนั้น อ่ะ จริงๆก็ไม่ควร จริงๆอ่ะ เอาพูดง่ายๆนะ เป็นฝั่ง เป็นฝ่ายที่ ที่มีข้อได้เปรียบแล้ว ไม่ควรจะไปแซะเขา ไม่ควรจะไปว่าเขา ไม่ควรจะไป อ่า ดูถูกเหยียดหยามเขาถูกไหม เออ ก็ไหนๆมันเข้าสู่กระบวนการก็ปล่อยให้กระบวนการดำเนินต่อไปสิ เออ ไม่ควรไปเหน็บแนมเขาไปว่าเขา อันนี้ยังไม่แซะเขา เออ ยังเปรียบเปยเขานู่นนั่น ทั้งๆที่เขาเคยพูดไว้แล้วว่า ห้ามพูดถึงเขาไปเลยนะ เรากับเขาไม่ ไม่ใช่แล้ว เออ ไม่ใช่อะไรกันเลย คือไม่ข้องเกี่ยวอะไร คือตัดให้ขาดเลยชับชับชับ เอาพูดอย่างนั้นเลยกว่า <laughs> นะ เขาพูดกันอย่างนั้นเลย ตัดให้ขาดเลยชับชับ เอาทางนี้บ้าง เอาทางนี้บ้าง เอาทางนี้เขาบอกตัดให้ขาดเลยชับชับชับอีกเหมือนกัน เขาบอกไม่ต้องมาคุย ไม่ต้องพูดถึงกัน อีกต่อไป อ่ะ เห็นไหม สองแล้ว เออ แล้วยังไงคนนี้ก็ลอยแพสิ ถูกไหม ลอยแพ อ่า ตรงนี้คือลอยแพไปแล้วก็คือโดดเดี่ยว เออ โดดเดี่ยวเลย ไม่รู้ว่าคิดผิดคิดถูกไม่รู้อะ แต่ว่ามันเป็นไปแล้ว เออ อย่าว่าแต่แก้วร้าวเลย นี่มันแตกละเอียดเลยนะ เอฟ ซี นะ นอกจากหลอมใหม่เลยนะ <laughs> หลอมใหม่ก็ไม่รู้จะได้กันหรือเปล่านะ เอาพูดไม่มีทาง แอนว่าไม่มีทางได้กลับคืนมา คือปากก็บอกว่าไม่มีอะไร ไม่มีอะไร แต่จิตใจเขาหึ่มหึ่มหึ่มอยู่นะ เออ เขาไม่ได้ยอมนะ ปากเขาบอกโอ้ไม่มีอะไร ไม่มีปัญหากัน เออ แล้วแล้วกันไป ไม่ได้คิดอะไร เออ แต่ใจก็หึ่มหึ่มหึ่มอยู่นะ มันความ ความพยาบาทนะ ความอิจฉาเนี่ยมันแรงกว่า เออ มันแรงกว่า แล้วยิ่งตอนนี้นะ เออ ถ้าเขาไม่ได้มีอะไรนะ โอ้ ป่านนี้เขาลอยลำไปแล้ว เอฟ ซี เขา คือเขาเจริญรุ่งเรืองไปเลย เห็นไหมล่ะ เออ ถ้าเขาทำจริงเนี่ย มันจะไม่เป็นแบบนี้ คือสังคมเขามองเห็น ถูกไหม เออไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าใครจะพูดยังไงก็แล้วแต่แต่สังคมที่เขามองเข้าไปเนี่ย คนพันคนเนี่ย มองไปแนวทางทิศทางเดียวกันได้เนี่ยมันไม่ธรรมดานะเขาเรียกว่าตัวอย่าง อ่า หรือโพลนะครับ อ่าเปิดให้ดูเลยว่า อ่าคนที่คิดแนวทางเดียวกันเนี่ย อ่า หรือว่า สี่กอโพเนี่ยนะครับผลพิสูจน์ผลไอ้ผลสำรวจพิสูจน์มาแล้วว่าเขามองในทิศทางเดียวกันหมดเลยว่า ลุงไม่ได้ทำ อ่าทำไมเขาถึงเชื่อล่ะเอ้าเขาดูด้วยเหตุและผลนะคนไม่ได้โง่ไม่ได้กินหญ้าหวานนี่ถูกไหม อ่า เขามองออกนะครับ ถ้ามันชัดเจนเนี่ยเขาก็ยอมรับไปหมดแล้วสิเออถ้ามันชัดเจนเนี่ยเขายอมรับเลย แอดกล้าพูดเลยว่าคนเราไม่ได้มีโง่หรอก เขามองออกว่าถ้ามันชัดเจน เอ่อถ้า พิสูจน์ทราบได้ว่ามันชัด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอันเนี้ย เราก็ยอมรับทุกคนน่ะไปดันอยู่ได้ยังไงเออไปตะแบงอยู่ได้ยังไงมันไม่ได้ เออแต่นี่มันอะไรก็ไม่ชัดสักอย่างอะไรก็ไม่มีอะไรก็ไม่ได้นะสมมติฐานเชื่อคนพูด เชื่อคำพูดของคนอย่างเงี้ยมันไปตัดสินคำพูดของคนมันไม่ได้ไงมันไม่พอ เออ มันไม่พอไปเชื่อคนก็พูดบอก มีพิรุธอย่างเงี้ย สงสัยอยู่นะอย่างเงี้ย ใครก็พูดได้แอดก็พูดได้ เออลองเอาเงินมาให้แอดดิแอดก็พูด <laughs> แต่คงไม่ทำหรอกนะ เออเอาเงินมาเงินมันสามารถจะเปลี่ยนแปลงคำพูดได้ถูกไหม เออผลประโยชน์อะ แต่ก่อนนี้เขาก็พูดยังไงอะโอ้เขาพูดเดี๋ยวเขาเป็นพยานให้แน่แน่นอนเดี๋ยวเขาไปเป็นพยานให้ เออเขารู้เพราะว่าเขาทำงานด้วยกันก็ยังพูดเลยตอนแรกๆเออเขาบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอก เออเขายังพูดแต่ตอนหลังนี่โอ้โหฟันธงด้วยไม่ได้พูดอย่างเดียวฟันธงไปด้วย เออว่าสงสัย ว่าใช่ เออทำไมทำไมถึงทำ อ่า กับ กวางน้อยเขาอย่างนี้เขายังพูดเลย เออไอเราก็ดีไอเราก็คิดแปลกเลยว่าโอ้โหพูดกล้าพูดคำนี้ออกมาเลย เออทำไมถึงทำกวางน้อยของฉันได้ เออเออกวางน้อยของฉันไปทำอะไรให้เขาไปทำอะไรให้เออถึงจะมาทำร้ายกวางน้อยเขาขนาดนั้นเห็นไหม อ้าวถ้าคุณ คุณก็รู้แก่ใจนี่ ว่าเขาทำหรือไม่ทำ สัญชาตญาณ แล้วก็จะทำไปเพื่ออะไร คุณไม่เอาเหตุผลมาหักล้างล่ะถูกไหม เอาหลักฐานเอาเหตุผลนี่อย่าไป อย่าไปสมมุติฐานเอาหลักฐานมาคุณจะกล่าวหาใครก็ต้องเอาหลักฐานมา เออเอามาชัดๆนะ ไม่ได้เอามาเพราะเอ้ยไอ้นี่ก็เห็นนี่ก็เห็น คำว่าเห็นเนี่ย เห็นเขาแบกไปเหรอ ถามหน่อยนะครับ เออ เห็นเขาแบกไปเหรอใช่ไหม ก็ไม่เห็นเขาแบกไปแล้วคุณจะคิดได้ไงว่าเขาเอาไป อ่า เห็นไหมล่ะ เออ ก็เห็นว่าอยู่ตรงนั้นตรงนี้ ไอ้อยู่ตรงนั้นตรงนี้ มันต้องถามว่าจริงหรือเปล่า เออ ต้องถามตรงนั้นว่าจริงหรือเปล่า มันใช่เหรอ เออ ถามว่าเขาพูดได้ไหม ได้สิ เออ ก็รับเข้ามาเนี่ยก็ต้องพูดแบบนั้น เออ เอกสารก็บอกอย่างนี้อย่างเงี้ย <laughs> ใช่ไหม ก็พูดได้ แต่ตอนนี้วิบากกรรมมันทำแล้ว จงรู้ไว้ได้เลยนะครับว่า ถ้ารู้ว่าโดนอยู่เนี่ย นั่นคือวิบากกรรมของคุณ เอ่อ คุณโดนอะไร คุณต้องรู้แก่ใจตัวเองว่า คุณโดนอ่ะ เพราะอะไร เออ เพราะคุณทำอะไรผิดไว้หรือเปล่า สำนึกไว้ได้เลยนะ ว่าถ้าคุณโดนวิบากกรรมเรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ย นั่นจงสำนึกได้เลยว่า นั่นแหละคุณ คุณมีวิบากกรรม เพราะว่าคุณทำกับใครเอาไว้ ทำกับผู้บริสุทธิ์ไว้หรือไม่ เออ แล้วว่าเป็นไปดังคำสาบานหรือเปล่า ตอนนี้มันกระทบใครก็ไม่รู้แหละ มีส่วนเกี่ยวข้องจะมีผลกระทบไปด้วยกันหมด เออ ไม่ว่าใคร มีส่วน ส่วนรู้ส่วนเห็นในเรื่องนี้นะ มีผลกระทบแน่นอน เออ คุณ คุณโกหกคนอื่นได้นะ โกหกตัวเองไม่ได้ โกหกผีสางเทวดาก็ไม่ได้ ถูกไหม โกหกเจ้าป่าเจ้าเขาก็ไม่ได้ เพราะเขารู้ว่าอันไหนผิดอันไหนถูก เออ ถ้าเกิดกวางน้อยก็เดินขึ้นไปเอง เดินไปเอง เออ แล้วคุณก็มาใส่ร้ายเขาอย่างเงี้ย เออ ให้เขาเป็นอย่างงู้นอย่างเงี้ย เออ ถามว่ามันได้ไหมได้ไง ก็เขาได้รับทุกขเวทนาอยู่นั่นไง เออ แต่เขาไม่ได้ข้องเกี่ยวนี่เลย แต่คุณจะทำ ทำไปทำไมนะครับ เออ เพื่ออะไร ผลประโยชน์หรือเปล่า หลายอย่างนะครับ หนึ่ง เพื่อผลประโยชน์ เอ่อ บางคนก็เอาเพื่อ อ่า อะไรนะ ผลงาน นะ เห็นไหม มันก็มีเป็นผลงานก็มี ผลประโยชน์ก็มี อ่า มันมีหลาย หลายอย่าง เอฟ ซี เราเห็นแล้วก็ไม่เคยคิดนะว่าเราจะไม่ได้รู้เห็นในเรื่องพวกนี้ขึ้นมา อ่า แบบไม่ ไม่บริสุทธิ์ยุติธรรม ซึ่ง เอฟ ซี ก็รู้ ใครก็รู้ก็ทั้งนั้นแหละ เออ ตอนนี้แอดโป่งหมดแล้ว เอาพูดง่ายๆ แอดพูดได้เลยว่าแนวทางนี้มันไม่ได้ผิดอย่างนี้หรอก แอดพูดได้เลย เอาจริงๆ ไม่ได้ผิดอย่างนี้หรอก แนวทางนี้มันถูกต้องเลย เรามาถูกทางแล้วล่ะ พูดง่ายๆ เรามาเดินทางมาถูกแล้ว ว่ามันคืออะไร เป็นแบบไหนยังไง อ่า มองเห็นหมดแล้ว แต่ก่อนนี้เราอาจจะไม่รู้ไปฟังคนนู้นฟังคนนี้ บางคน บางคนก็พาบิดไป เออ คนร้ายอย่างงู้นคนร้ายอย่างนี้ แต่ปัจจุบันเราไม่เชื่อใคร ไม่มีใครร้ายนะ <laughs> มีคนที่พูดเนี่ย พาเราบิดเบือนไปบิดมาเนี่ย ต่อไปนี้เราไม่เชื่อใคร เพราะเราได้ด้วยตัวเองแล้วเนี่ย เราสืบได้ด้วยตัวเองแล้ว เออ แนวทางนี้เป็นไปได้อย่างนี้เลย ตามนี้เลย มันเป็นแนวทางอื่นไม่ได้แล้ว นี่แหละ มันมีเหตุผลของมัน อ่า ผล อ่า ผลประโยชน์หนึ่งละ แล้วก็ อ่า ผลงานสองนะครับ ผลงานสำคัญนะครับ อ่า แล้วก็ตั้ง ตั้งหมุดเอาไว้แล้ว นี่ก็สำคัญนะ ตั้งหมุดเอาไว้แล้ว เอ่อ เขาปักธงเอาไว้แล้วว่า มันต้องเป็นอย่างนี้ มันก็ต้องเป็นอย่างนั้นเนี่ย ถึง ถึงมันจะบิดเบี้ยว เขาก็บอกว่าไม่เป็นไร บิดเบี้ยวก็บิดเบี้ยว เขาคิดว่ามันเป็นเรื่องมัน เขาไม่คิดหรอกตอนแรกเขาไม่คิดว่ามันจะดังขนาดนี้ คิดว่ามันจะเป็นเรื่องเล็กๆ แล้วก็เดี๋ยวก็เงียบไป แต่มันไม่เงียบครับ เวรกรรมเลยนะ เออ มันไม่เงียบ มันเลยไม่เงียบนะ เวรกรรมไง เออ ตอนแรกเขาคิดว่า เอ้ย ชาวบ้านดูจากบ้านเขานี่ โอ้โห ไม่น่าจะสู้รบตบมืออะไรได้เลย <laughs> ใช่ไหม มีแต่หลังคาจะไปสู้อะไรได้ถูกไหม เอาเงินที่ไหนมาสู้ เออ เดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็สงบ เดี๋ยวก็เงียบ เออ รับไป โอ้ ทำได้เนาะ แอดว่า เขาไม่คิดถึงอนาคตข้างหน้า อ่า คนที่ถูกกระทำเลย ว่าจะเป็นยังไง อืม มันก็เกิดการสิ่งศักดิ์สิทธิ์เกิดการคุ้มครองกันขึ้นมา เอฟ ซี สิ่งศักดิ์สิทธิ์เริ่มคุ้มครองนะครับ เริ่ม เริ่มตัดสินคนที่ไม่ถูก แล้วใครที่ทำไม่ถูก มันก็ได้รับผลกระทบ เท่าทุกวันเนี่ย บอเริ่มมองเห็น เริ่มมา อ่า เป็นรูปธรรมขึ้นเรื่อยๆ เรื่อยๆแล้ว เริ่มมองเห็นเป็นรูปธรรมว่า โอ้ โดนจริงเว้ย โอ้ ชัดเจนเว้ย อ่า เห็นไหม เอฟ ซี ก็คอยดูไปเรื่อยๆแล้วกัน เรื่องนี้มันไม่จบแต่ แต่เพียงแค่นี้หรอก มันก็ยังมีไปเรื่อยๆ แล้วก็มีภัยวิบัติเกิดขึ้นกับคนที่กระทำ ไม่ว่าจะไปหลอกใครได้ก็หลอกไป แต่ว่าหลอกตัวเองนั้นหลอกไม่ได้ หลอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลอกไม่ได้ เออ มันก็จะติดตามตัวเข้าไปโดยตลอดนะครับ ตลอดเวลาแหละ เหมือนกับหายใจรดต้นคอกันอยู่ตลอดเวลา คือในจิตใจคุณก็ลองคิดแล้วว่า ไอ้ห่าเอ้ย กูไม่น่าพลาด กูไม่น่าทำเลยนู่นนี่นั่นเห็นไหม เอ่อ คิดได้ตอนนี้มัน มันก็ได้แต่คิดอ่ะ คุณเปลี่ยนแปลงตรงนั้นไม่ได้แล้วล่ะ นอกจากคุณจะมาแสดงตัวออกมายอมรับ เป็นลูกผู้ชายแบบแมนๆไปเลย เออ ออกมายอมรับเลย ว่าฉันนี่แหละ นะ รับงานเข้ามา เห็นไหม เอาอย่างนั้นเลย รับมา อย่างงู้นอย่างเงี้ย เอาต้องแสดงสปิริตออกมาไง แสดงตัวตน แสดงสปิริตว่า นั่นแหละ คราวนี้แต่ว่ามันก็จะเป็นไฟลามทุ่งเลยนะ คราวนี้ เออ บานไปทั่วเลย ทุกหย่อมหญ้าเลยคราวนี้ ร้อนไปหมดเลย เออ ถ้าแสดงออกมาขนาดนั้น ร้อน เออ ร้อนทุก ทุกอนู เออ เราจะได้กระทบกระเทือนถึง อ่ะ ตรงไหนก็ไปกระเทือนตรงนั้นเลยล่ะ ตรงไหนมีส่วนร่วม มีส่วนรู้เห็นก็ไปหมดเลยอ่ะ อ่า แล้วเราก็จะได้เห็นอะไรหลายๆอย่าง เพราะว่าคดีนี้มันก็เป็นคดีหนึ่งเท่านั้น เอ่อ แต่อีกหลายๆคดีมันก็เข้ามา มันก็มองเห็นแบบเดียวกัน คล้ายๆกันเลย เหมือนกับคดี อ่า ดาราดัง ก็ออกลูกคล้ายๆกันเลย มี มีเส้นผมด้วย <laughs> เออ ถามว่าเส้นผมนั้นไปเกี่ยวอะไรวะ มันก็ไม่เกี่ยวนะ จริงๆเขาก็ไม่ได้ไปมองเลย แต่เขามีเส้นผม อ่า เป็นองค์ประกอบเข้ามา เป็นพล็อตเรื่องนะ เออ เป็นองค์ประกอบของเรื่องนั้นเข้ามา มันดันมีเส้นผมเข้ามา อยู่สามเส้น คล้ายๆกัน เออ ทำไมมันเหมือนกัน เออ ก็แปลก เอ้า ก็เป็น อ่า ทีมเดียวกันเนาะ อ่า เขาเรียกว่าทีมเดียวกันเนี่ย มันก็จะเป็นอย่างนั้น มันก็จะเป็นพล็อตเรื่องคล้ายๆกัน อ่า ทุกวันนี้ก็ยัง ยังไม่รู้ลูกผีลูกคนเลยคดีนั้นนะ อ่า ยังไม่แน่ใจว่าสรุปแล้วใคร เออ แล้วความเป็นจริงก็ไม่น่าจะเป็นอุบัติเหตุ ถูกไหม ทุกคนเข้าใจกันหมดเลยว่าไม่น่าจะเป็นอุบัติเหตุ เพราะอะไร หนึ่ง แอดว่าเขา เขาเนี่ย เขาว่ายน้ำเป็นด้วยนะ ว่ายน้ำเก่งด้วย ถูกไหม หนึ่งแหละ เออ แล้วความเมาเนี่ย ก็คงไม่ได้เมากันเท่าไหร่หรอก ยังไงเขาก็มีสติ สองก็คือบาดแผลที่มันไม่สมเหตุสมผล เห็นไหม เพราะเขาเทสแล้วเนี่ย เขาทดสอบแล้วเทสแล้วเนี่ย มันไม่ยังไง ยังไงก็ไม่โดน ไม่โดนใบพัด เพราะตกเรือเนี่ยมันจะถีบไปเลย เพราะเรือมันวิ่งอยู่ถูกไหม ตกไปเนี่ยจะไม่โดนใบพัดแน่นอน มันถีบเลย เรือก็ไปทางหนึ่ง คนก็ไปทางหนึ่ง เอ่อ คนก็จะลอยเท้งเต้งอยู่ ไม่มีกระโดดไปแล้วก็จะจมไปเลยเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้ นอกจากคนว่ายน้ำไม่เป็น คนว่ายน้ำไม่เป็นก็ต้องระยะหนึ่ง มันต้องตะเกียกตะกายอยู่ระยะหนึ่งถูกไหม เออ แล้วก็คือการหยุดเนี่ย การหยุดของเรือเนี่ย พอบอกเฮ้ยคนตกน้ำ เขาหยุดปุ๊บมันก็จะอยู่เลย ไม่ห่างจากไม่กี่เมตรหรอก เออ มันก็จะหยุดโดยทันทีเลย เออ เหมือนมีเบรกเลยล่ะ เห็นไหมแต่อันนี้อาศัยวิ่งวนกลับมาเขาว่าอย่างนั้นอันนี้เป็นการกล่าวอ้าง แต่เราไม่รู้หรอกว่าคือใช่หรือไม่หรือยังไง ไอ้ไอ้สร้างพล็อตเรื่องขึ้นมา มันดูแล้วไม่สมเหตุสมผลยิ่งไม่สมเหตุสมผลมากก็คือไปฉี่ในท้ายเรือเนี่ยนะไปเปิดหวอให้ให้คนแปลกหน้าดูเนี่ย อันเนี้ยความน่าเชื่อถือเลยไม่มีเลย เอาจริงๆนะมันมันย้อนแย้ง เออมันย้อนแย้งมาก มันเป็นไปไม่ได้อะ เออเราเมาแค่ไหนเราก็คงไม่กล้าไปเปิดยืนให้เห็นละเอาจริงๆนะถึงเราเป็นผู้ชายเราก็ไม่กล้า อ่า ยิ่งเป็นดาราเนี่ยโอ้โหไม่ได้เลยมันเสียภาพพจน์เป็นอย่างมากนะไอ้บอกตรงเลยเสียภาพพจน์มากยิ่งไม่กล้า นี่ เอฟ ซี